และอุปสรรคของนางเอกที่เจอเนี่ยก็ยากขึ้นเรื่อยๆ และก็ดูสมเหตุสมผลดี โดยส่วนตัวเองเนี่ยผมเป็นคนที่กลัวที่แคบ แล้วก็กลัวการจมน้ำมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าตอนดูหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างจะแบบตื่นเต้นแบบสุดๆเลยนะโหไปดูไอ้ช็อตนี้ที่ไรนะ ผมรู้สึกว่าแบบ น่ากลัวมากๆ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง NOWHERE ไร้ทางหนีนะครับผม ชื่อไทยผมคิดเองแล้วนะฮะ เรื่องย่อคร่าวนะครับ ก็เกี่ยวสาวท้องแก่คนนึงนะครับ ที่ต้องติดอยู่ในคอนเทนเนอร์กลางทะเลนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยเธอได้ แถมอาหารเนี่ยก็ไม่มี แถมเธอเนี่ยยังมีลูกเป็นทารกที่เพิ่งคลอดออกมาอีก โอ้โห แบบอุปสรรคทุกอย่างเนี่ยถาโถมเข้ามาในชีวิตเธอแบบระห่ำเลยนะครับผม และสุดท้ายเธอจะรอดไปได้หรือไม่กับตู้คอนเทนเนอร์กลางทะเลที่ค่อยๆมีน้ำเข้ามาด้วย เออ มันระทึกอะไรได้ขนาดนั้น ก็ต้องไปลองดูเองได้เลยนะครับผมสุดยอดฮะ และหลังจากนี้ก็คือรีวิวความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรหลายอย่างที่ผมชอบมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ถ่ายทำใน location เดียว ดำเนินเรื่องด้วยตัวละครคนเดียว เป็นหนัง Survival เอาชีวิตรอด ซึ่งมันจะต้องใช้สติปัญญาแล้วก็การประดิษฐ์ประดอยจากสิ่งของเหลือๆ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยรอดมาได้ ซึ่งไอ้อะไรอย่างเงี้ยผมชอบดูหนังประมาณนี้นะ feel หนังเรื่องนี้มันเหมือนกับโปรดิวเซอร์เนี่ยไปบังคับให้คนเขียนบทเนี่ยจะต้องให้ตัวนำเรื่องเนี่ยเผชิญปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างอ่ะอย่างเช่นข้อแรกอ่ะต้องอยู่คนเดียวอ่ะอยู่คนเดียวไม่พอต้องให้ยังไง ให้อยู่เกาะร้างก็ไม่ดี มันยังแบบค้นหาของได้อ่ะให้อยู่บนตู้คอนเทนเนอร์ต้องห้ามมีอาหารด้วยนะ มีแต่ของอะไรที่แม่งแบบใช้อะไรไม่ได้อ่ะเนี่ยเช็คไปสามข้อแล้วอ่ะแต่มันก็ยังดูลำบากไม่พอเว้ยให้ตัวนางเอกเป็นผู้หญิงด้วยละกันอ่ะแต่เป็นผู้หญิงอย่างเดียวมันยังดูไม่ลำบากพอเอาให้ท้องไปด้วยเลยท้องแก่ด้วยท้องแบบใกล้คลอด มันมีโจทย์อะไรหลายอย่างที่มันพยายามจะทำให้ตัวละครมันแบบ ถึงแม้ว่ามันจะดูจงใจดูยัดเยียดก็ตามอะนะเออแต่มันก็ทำให้ได้กำเนิดหนังเรื่องนี้ออกมาไงซึ่งผมก็รู้ตัวเออมันก็สะใจดีเหมือนกันนะนะและถึงแม้ว่าผมจะบอกว่ามันเป็นหนัง location เดียวเนี่ยแต่ในช่วงเริ่มแรกเรื่องเนี่ยที่เป็นฉาก set up ให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยโลกกำลังเป็นยังไงอยู่เนี่ยคือในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นมีความหนังการเมืองนะที่ผู้นำเนี่ยพยายามจะผันตัวเป็นเป็นเผด็จการจัดการทุกอย่างแล้วทรัพยากรอย่างเช่นพวกอาหารเนี่ยก็ลดน้อยลง มันก็จะมีผู้คนเนี่ยที่ต้องการจะหนีออกนอกประเทศโดยการแบบแอบลักลอบขึ้นเรือหนีซึ่งมันก็ผิดกฎหมายแหละแล้วก็มันจะมีพวกทหารเนี่ยมาเพ่นพ่านใช้อาวุธฆ่าคนเอาคนไปขัง แบบอย่างป่าเถื่อนเลยอะนะซึ่งหนังมันก็อยากจะเล่าเรื่องแหละว่าทำไมนางเอกเนี่ยมันถึงมาติดอยู่บนกลางทะเลได้นั่นเองนะครับซึ่งในการ set up เรื่องแบบนี้เนี่ยก็มีความสำคัญเพื่อที่จะได้เป็นเหตุผลว่าทำไมนางเอกถึงไปลอยคออยู่คนเดียวถ้าอยู่ๆโผล่มาเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีความเป็นมาเป็นไปสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่เห็นอกเห็นใจนางเอกเท่าที่ควรนะครับผมซึ่งการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในช่วงแรกสักหน่อยแต่ คือกลายเป็นว่าสนุกเฉยเลยนะ และอุปสรรคของนางเอกที่เจอเนี่ยก็ยากขึ้นเรื่อยๆ และก็ดูสมเหตุสมผลดี โดยส่วนตัวเองเนี่ยผมเป็นคนที่กลัวที่แคบ แล้วก็กลัวการจมน้ำมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าตอนดูหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างจะแบบตื่นเต้นแบบสุดๆเลยนะ ซึ่งตัวนางเอกเนี่ยมันไม่สามารถออกจากตู้คอนเทนเนอร์ได้เพราะว่าโดนล็อกจากข้างนอก การจะออกไปได้เนี่ยก็ต้องมีคนมาเปิดให้ แต่ลอยเท้งเต้งอยู่ในทะเลอย่างนี้เนี่ยใครจะมาเปิดให้อ่ะ แต่คราวนี้เนี่ยในตู้คอนเทนเนอร์มีรูกลมๆอยู่นะครับนางเอกเนี่ยมันก็จะต้องส่องว่าเอ๊ะข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งไอระดับน้ำที่นางเอกมันดูอยู่เนี่ยโอ้โหมัน มันแทบจะแบบใกล้ๆตาของคนน่ะ ซึ่งเวลานางเอกมันโผล่ไปดูไอช็อตนี้ที่ไรนะ ผมรู้สึกว่าแบบ น่ากลัวมากๆเลย แล้วผมเนี่ยเคยจมน้ำมาก่อนด้วยมันเลยยิ่งแบบโอ้โหหวาดเสียวแบบสุดๆเลยนะครับผม ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยแค่นางเอกคนเดียวเนี่ยก็น่าจะรอดยากแล้วนะครับ แต่นางเนี่ยกลับมีลูกที่เป็นทารกร้องอูแวอูแวต้องการอาหารกินทั้งวัน ต้องการเรียกร้องความสนใจทั้งวัน ซึ่งมันทำให้แบบตัวนางเอกประสาทแดกมาก แล้วก็การที่จะประคับประคองให้ลูกรอดไปได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ค่อนข้างจะตึงเครียดแบบสุดๆเลยนะครับผม ถ้าใครที่เพิ่งทำงานมาเสร็จๆกำลังเครียดและอยากจะดูหนังตลกคลายเครียดเนี่ยก็อาจจะต้องข้ามเรื่องนี้ไปสักแป๊บนึงก่อนนะ แล้วค่อยหาวันว่างๆแบบหัวโล่งๆอยากดูหนังแอคชั่นระทึกขวัญอะไรเงี้ยอ่ะก็ค่อยมาดูหนังเรื่องนี้นะ ผมว่าจะตอบโจทย์คุณแบบสุดๆเลยนะครับผม สรุปนะครับหนังเรื่อง NOWHERE เอ๊ะ หรือว่า NOWHERE น่าจะเป็น NOWHERE มากกว่านะครับ ก็ตอบโจทย์ผมแบบสุดๆเลยนะครับ ระทึกกดดันมากๆฮะ ผมเลยให้หนังเรื่องนี้ไปที่ แปด คะแนนเลยนะครับ ไอเดียหนังเรื่องนี้เนี่ยมัน แจ่มจริงๆเลยนะ แล้วเพื่อนๆที่ฟังรีวิวนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม และคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ